สวัสดีค่ะ คุณอยู่กับแพรและนี่คือฉันเรียนแฟชั่นที่มิลาน podcast episode สิบแปด วันนี้ก็ตั้งใจจะพูดถึงเรื่องที่เพื่อนๆหลายๆคน request มาเมื่อปลายปีเนาะที่แพรถามว่าอยากฟังเรื่องอะไรกันบ้าง วันนี้ก็ขอเลือกเรื่องที่ว่าแพรเรียนอะไรที่อิตาลีค่ะ ก็คือเด็กแฟชั่นเนี่ยเรียนอะไรกันบ้างที่อิตาลี อย่างแรกขอพูดก่อนละกันว่าพอดีมหาลัยที่แพรเรียนเนี่ยมันเหมือนเป็นสถาบันมากกว่า ฉะนั้นแต่แต่ละที่ก็มีวิธีการเรียนการสอนที่ไม่เหมือนกัน แพรเรียนจบจาก Istituto Marangoni Milano เป็นภาคภาษาอิตาเลียน แล้วก็เป็นแบบ สาม ปี เพราะว่าที่อิตาลีเนี่ยปอตรีเนี่ยจะเป็น สาม ปี แล้วก็ปอโทจะเป็น สอง ปี รวมกันเป็น ห้า ปีเนาะ ฉะนั้นพอจบที่นั่นแล้วจริงๆก็คือแบบเหมือนไปต่อ ปอโทได้บางที่อะไรเงี้ยแล้วแต่มากกว่า ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าเราเรียนแค่ สาม ปีแล้วกันค่ะ ซึ่งใน สาม ปีเนี้ยจะไม่มีแบบ ปีหนึ่งที่มาปู basic อะไรทั้งนั้น เราเข้าไปปุ๊บเราก็ได้เรียนเรื่องโดยตรงเลย วันนี้จะมาเล่าให้ฟังเป็นเหมือนเป็น part ๆแล้วกันค่ะว่าตัวแต่ละปีเนี่ยเรียนเรื่องอะไรบ้าง แล้วก็จะสรุปให้ฟังว่า วิชารวมๆแล้วเนี่ยมีวิชาอะไรบ้าง อย่างปีแรกเลยเนี่ยปีที่หนึ่งเนี่ยเหมือนทุกคนที่เข้าไปไม่จำเป็นต้องมี basic อะไรเลยนะคะไม่ไม่จำเป็นต้องวาดรูปเป็นอะไรทั้งนั้น ฉะนั้นเขาก็จะสอนตั้งแต่แบบวาด figure คนก่อนเลย วิชาแรกเลยก็คือเป็นวิชาเหมือนวาดรูปคนอะไรเงี้ยค่ะ วาดรูปหน้ามือเท้าอะไรเงี้ยฝึกสเกจก่อน แล้วจากนั้นก็ค่อยวาดเป็นหุ่นแฟชั่นพอวาดเป็นหุ่นได้แล้วเนี่ยเราก็เรียนลงสี ลงสีในที่นี้ก็จะเป็นพวก Copic เหมือนมันจะเป็นปากกาชื่อว่า Letraset จริงๆก็คือ Copic นั่นแหละค่ะ แต่ว่า Copic ที่อิตาลีเนี่ยแพงมากแท่งละสามร้อยบาทได้มั้ง ทุกคนก็เลยจะใช้ยี่ห้อหนึ่งของยุโรปแทน ก็เราก็จะได้ลงสีเหมือนตั้งแต่พวกผ้า cotton ผ้าเออ silk เหมือนผ้าไหมอะไรเงี้ยที่มันมีพื้นผิวแตกต่างกันเป็นเป็น figure ที่เราเห็นทั่วๆไปเนาะ นอกจากนั้นก็จะได้เรียนวิชาวาดที่เป็น flat ก็คือภาพที่มันเหมือนเอาไว้คุยเป็น technical อะค่ะคุยกับช่างได้ว่าผ้าเสื้อผ้าตัวนี้มี detail ตรงไหนอะไรเงี้ยมีรอยตะเข็บยังไงมีกระดุมกี่เม็ดอะไรเงี้ยนี่เป็นเรื่องพื้นฐานที่ต้องเรียนกันในวิชาวาด โอเค ต่อมามันเป็นวิชาที่ co กันกับวิชาวาดก็คือวิชาทำคอลเลกชันซึ่ง หลายๆคนคิดว่าเวลาเราแต่งแบบคิดคิดเสื้อผ้าขึ้นมาได้เนี่ยมันจะต้องแบบอยู่ๆก็นั่งทางในเนาะคิดได้เองแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่อย่างนั้นเราต้องมีเอ่อ การค้นคว้าอะไรเงี้ยหาข้อมูลซึ่งวิชาเนี้ยก็จะสอนให้เรารู้ว่าเราจะต้องหา keyword ยังไงเพื่อที่จะเอาไอเดียออกมาทำเป็นเสื้อผ้าได้ ก็เริ่มจากแบบคือเนื่องจากเป็นปีหนึ่งฉะนั้นจะคิดธีมเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ยากมากอาจารย์เขาก็จะให้อิงกับ Trend Forecast บนเว็บที่ชื่อว่า ดับเบิลยู จี เอส เอ็น ซึ่งเสียค่าสมัครค่อนข้างแพงเนาะทุกวันนี้แม่ก็เข้าบ้างไม่เข้าบ้างแต่ว่าไปเข้าได้ฟรีที่ ที ซี ดี ซี เอ่อพอเราได้หัวข้อเทรนด์มาเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่าเออให้ลองไปเลือกแต่ละเทรนด์ย่อยที่เราชอบแล้วก็เอาข้อมูลไป search หาเป็น keyword อย่างเช่นเราจะไปหา keyword เป็นเอ่อ Casual wear ที่ดูสนุกสนานอะไรเงี้ย มีสีสันสดใส พาสเทลอะไรก็ได้ แล้วพอเราได้ keyword ทั้งหมดหรือรูปภาพที่เราชอบเราก็มารวมกันทำออกมาเป็น mood board พอได้ mood board มาปุ๊บก็เริ่มออกแบบเสื้อผ้าให้มันอิงกับ mood board ซึ่งในปีหนึ่งเนี่ยก็ยังเป็นคอลเลกชันเล็กๆ ห้าหก ตัวเองค่ะแต่แค่นั้นก็ยากแล้วเพราะว่าวาดจริงๆเนี่ยวาดเป็นแบบ สามสิบ ตัวอะไรอย่างนี้เลย อาจารย์ก็จะมาสอนว่ามันจะ mix and match กันได้ยังไงให้ออกมาให้น่าสนใจอะไรเงี้ย บวกกับพอเราเริ่มวาดหุ่นเป็นก็จะได้วาดออกมาเป็นชุดเป็นตัว นี่ก็คือวิชารวมๆของ collection เนาะ ต่อไปที่ยังได้เรียนในปีหนึ่งอยู่ก็คือ pattern พื้นฐาน เออมหาลัยแพรเนี่ยเขาจะสอนขึ้น pattern แค่แบบตัวกระโปรงกับตัวเสื้อแค่นั้นเอง ส่วนที่เหลือเนี่ยเราจะมี pattern สำเร็จมาให้แขวนอยู่ในวิชา pattern เลย เขาก็จะสอนต่อยอดจากตัว pattern พื้นฐานนั้นมากกว่าว่า ถ้าเรามี pattern body basic แบบนี้เราจะไปต่อยอดทำเสื้อผ้าที่มันมี volume ที่น่าสนใจยังไงต่อ นี่ก็คือวิชา pattern ต้องนั่งทำเอง ก็เขียน pattern เองอะไรเอง ประกอบกันก็คือวิชาตัดเย็บด้วยอาจารย์ก็จะสอนเย็บ ซึ่งเหมือนเขาก็ไม่ได้สอนเย็บอะไรมากมาย เขาก็เย็บให้เราดูครั้งแรก หลังจากนั้นเราก็ต้องไปทุลักทุเลกันเองว่าเย็บผ้าชนิดไหนยังไง <laughs> เย็บซิปยังไง ในปีหนึ่งเนี่ย เราต้องทำชุดเองจริงๆ แค่สองตัวเองที่แบบออกมาเป็น final product ระหว่างเทอมเนี่ยก็คือเย็บเป็นเหมือนพวกผ้าดิบอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ คือก็คือเย็บเข้าจักรจริงๆนะ แต่ว่าก็ผลงานไม่จำเป็นต้อง final ขนาดนั้น ค่อยมาเหมือนปลายเขาเรียกว่าเทอมที่สามของปีหนึ่งอะไรเงี้ยถึงจะออกมาเป็นชิ้นเป็นอันจริงๆ อันนี้ก็จะได้เรียน pattern ละ แล้วก็ได้เรียนตัดเย็บ ลืมบอกนิดนึงว่า pattern ที่สอนเนี่ยก็จะเป็นพวกกระโปรง มันจะไล่ไปนะคะ กระโปรงกางเกง แล้วค่อยเป็นเสื้อ เสื้อเชิ้ต เสื้อสูทอะไรเงี้ยที่เป็นพื้นฐาน ชุดเดรส ก็ไล่ไป นอกจากนั้นก็จะได้เรียนเออวิชาประวัติศาสตร์คู่กัน พวกประวัติศาสตร์นี่คือเขาจะสอนแต่ประวัติศาสตร์ศิลปะเลย เหมือนมันเป็น basic ที่จะทำให้เราเข้าใจประวัติศาสตร์แฟชั่นหลังจากนั้นต่อมา ฉะนั้นต้องรู้ก่อนว่าศิลปะเนี่ยมันมีต้นกำเนิดยังไงบ้าง เพื่อที่จะได้มาเป็นพื้นฐานให้เราค้นคว้างานได้เนาะแบบ จะได้มีไอเดียว่าบาโรกมาในช่วงไหนไบแซนไทน์มาตอนไหนโรโคโคคืออะไรอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบพูดปุ๊บก็ไม่เข้าใจสักอย่าง เพราะสุดท้ายทั้งหมดเนี้ยมันก็ไปเป็นส่วนประกอบที่เหล่าดีไซเนอร์เขาเอาไว้หาอ้างอิงพวกรูปแบบชุดหรือว่า detail ข้างในเสื้อผ้าอยู่ดี ก็หลังจากประวัติศาสตร์ศิลปะจบไปแล้วแล้วก็จะมีวิชาผ้าค่ะ ซึ่งเป็นวิชาที่แพรเอามาสอนต่อในคลาสรู้จักผ้าเนาะอาจารย์ก็จะให้ไอเดียคร่าวๆว่าเส้นใยคืออะไรโครงสร้างคืออะไร ผ้านี้เอามาตัดอะไรได้บ้างเป็นไอเดียพื้นฐาน เพราะว่าเราต้องรู้ผ้าไว้บ้าง ผ้าบางชนิดเอามาทำชุดที่เราต้องการไม่ได้ ผ้าบางชนิดก็ไม่เหมาะกับหน้าร้อน ไม่เหมาะกับหน้าหนาว ไม่เหมาะกับเเสื้อที่จะเอามาใส่ชั้นในอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รู้ basic เสื้อผ้าไว้ก็จะได้เลือกผ้าที่ถูกต้องในงานออกแบบ สุดท้ายก็จะเป็นวิชาคอมพิวเตอร์ ซึ่งสำหรับปีหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะเป็นโหย basic สุดๆเลยอะสอนแบบจัดวาง layout นำเสนองานยังไง <laughs> อะไรอย่างเงี้ย ก็ Photoshop นิดหน่อยว่าจะแต่งภาพ mood board ยังไงให้น่าสนใจแค่นั้นเอง นี่ก็คือปีหนึ่งเราก็จะได้ basic พื้นฐานคร่าวๆไปละ ใครที่อยากทำคอลเลกชันง่ายๆก็ basic ปีหนึ่งก็พอแล้วอะไรเงี้ย แต่ทีนี้มันก็มาสู่ปีสองเนาะ ปีสองเนี่ยเหมือนเราได้เรียนวิชาคล้ายๆเดิมเพียงแต่ว่า advance ขึ้นมาก อย่างวิชาที่พูดถึงเรื่องคอลเลกชันเนี่ยปีหนึ่งเราก็ทำ mood board ทำอะไรเหมือนกัน ปีสองก็ทำเหมือนกันค่ะ เพียงแต่ว่ารอบนี้จะไม่ได้อ้างอิงเทรนด์จาก ดับเบิลยู จี เอส เอ็น ละอาจารย์จะให้ธีมมาเลยว่าเออไปเลือกศิลปะมานะในเทอมที่หนึ่งเทอมที่สองจะเป็นเหมือนให้เลือกว่าถ้าเราทำงานในแบรนด์อิตาเลียนแบรนด์นี้เราจะออกแบบเสื้อผ้ายังไงให้เข้ากับแบรนด์เขา เขาก็ยกมาให้เลือกมาให้เลยว่าอาจจะเลือกอะไรระหว่างเอ่อ Prada เอ็ม เอส จี เอ็ม Numero Ventuno Moschino blah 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 อะไรเงี้ยทุกคนก็ต้องไปเลือกมา แล้วก็วิเคราะห์สไตล์ของแต่ละแบรนด์นั้นว่าจะออกแบบยังไงให้เข้ากับเขา เทอมที่สามของปีสองเนี่ยจะเป็นเออเหมือนปล่อยฟรีอะค่ะ อยากให้เป็นแบบอวันการ์ดอะไรเงี้ยทำเสื้อผ้าที่เรารู้สึกว่ามันสวมใส่ไม่ได้จริงในชีวิตประจำวันอะไรเงี้ย เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยมารังโกนี่เองเป็นสถาบันที่เน้นเรื่อง ready to wear มากๆ เขาอยากให้ออกแบบเสื้อผ้าที่เอาไปขายอะไรเงี้ยมากกว่า ฉะนั้นเราจะไม่ได้ทำพวก creative process เยอะเท่ากับเอ่อ Central Saint Martin อะไรเงี้ย แต่อย่างเทอมที่สามของปีสองเนี่ยก็ลุยได้เต็มที่แพรก็ทำชุดพลาสติกดัดนู่นนี่นั่นสเละเทะเลยอย่างนั้นก็สนุกมาก ก็คือเหมือนเราได้ได้เปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ได้คิดมากขึ้น เอ่อพวกวิชา pattern ก็แทนที่จะได้เรียนแค่ basic ก็จะได้เริ่มเอาแบบชุดที่เราจะออกแบบขึ้นมาเนี่ยมาลองตัดเย็บดูเองละเริ่มเริ่มตัดชุดจากที่เราดีไซน์ที่มันยากขึ้นมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ทำ pattern ที่ยากขึ้นสอบก็จะเริ่มเป็นแบบเอารูปมาให้เราก็ต้องทำ pattern ให้ได้อะไรเงี้ยเออนอกจากนั้นก็จะเป็นประวัติศาสตร์ศิลปะกับประวัติศาสตร์แฟชั่นละประวัติศาสตร์ศิลปะจริงๆก็คือจบไปแล้วในปีหนึ่งประวัติศาสตร์แฟชั่นเหมือนจะต่อยอดจากเอ่อประวัติศาสตร์เครื่องแต่งกายเพราะว่าเขาจะแบ่งกันก่อนหน้านี้คนเราเวลาได้เสื้อผ้าเป็นปัจจัยสี่เนี่ยเขาจะไม่เรียกว่าเป็นแฟชั่นแต่พอมันเริ่มเป็นแฟชั่นปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มมี detail ยิบย่อยอะไรเข้าไปหมดแล้วก็เราได้เรียนวิชา styling คู่กันไปด้วยว่าเออแฟชั่นเนี่ยมันมีสไตล์ประมาณไหนบ้างอะไรเงี้ยเพื่อที่เราจะได้เข้าใจถึงเทรนด์ที่มันวนมาเรื่อยๆบนโลกใบนี้เนาะแล้วก็จะเป็นวิชาเอ่อคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์นี้คือเหมือนที่เล่าไปก่อนหน้านี้ยังเป็นโปรแกรมเดิมแต่ว่า Illustrator รอบนี้จะทำ Flash อะค่ะก่อนหน้านี้ Flash แล้ววาดมือใช่ไหมที่เป็นวาดคนเออวาดเสื้อผ้าที่เป็น detail รอบนี้ก็ใช้ เอ ไอ วาดเออ Photoshop ก็ยังทำประมาณเดิมแต่จะได้เรียนเรื่องทำลายผ้าแบบเขาเรียกว่าอะไร all over อะค่ะลายปริ้นที่มันต่อกันทั้งบน เอ ไอ ทั้งบน Photoshop ก็คือใช้คอมพิวเตอร์ทำมากขึ้นเริ่มลงสีเสื้อผ้าบนคอมพิวเตอร์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ก็จะปล่อยฟรีมากขึ้นอ้อแล้วก็ปีสองเนี่ยคือตัดเย็บก็ส่งช่างได้แหละอาจารย์ให้เนาะแต่แพรก็ยังตัดเองเนาะเพราะว่างกอะค่าตัดเย็บมันแพงมากเลย แล้วก็จากวิชาผ้าที่แบบปีหนึ่งเราได้เรียนแค่แบบผ้าง่ายๆ ปีสองก็จะได้เรียนเรื่องผ้าที่แบบซับซ้อนมากขึ้น อย่างพวกงานปักงาน laser cut อะไรเงี้ยอาจารย์ก็จะมาสอนให้เราทำทดลองให้เขาดู อีกวิชาที่แทรกเข้ามาก็คือวิชา marketing เหมือนเขาก็จะให้วิเคราะห์ว่าแบรนด์ที่เราออกแบบของเราเองเนี่ยกลุ่มลูกค้าคือใคร ตั้งราคาตั้งราคาที่เท่าไหร่ อย่างวิชา marketing เนี่ยก็เหมือนเขาก็จะให้เราวิเคราะห์ว่าเสื้อผ้าเราจะออกแบบเนี่ยกลุ่มลูกค้าคือใคร เราใช้วัสดุอะไร ตั้งราคาที่เท่าไหร่ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเสื้อผ้ามันก็ต้องขายได้จริงเนาะ อันนี้ก็ทำให้เกิด ภาพคร่าวๆในหัวเราด้วยว่าเราจะ ทำเสื้อผ้าของเราไปขายได้ยังไง คือในในแต่ละ ในแต่ละปีอย่างเงี้ยมันก็จะแบ่งเป็นสามเทอมแล้วในแต่ละเทอมพวกวิชาพวกนี้มันก็จะย่อยลงไปเนาะฉะนี้แพรพูดภาพรวมของในแต่ละปีดีกว่า เพื่อไม่ให้มันเข้าใจยากจนเกินไป โอเค ทีนี้มาถึงปีสุดท้ายครับ จริงๆแล้วสองปีเนี่ยก็มากพอแล้วที่จะทำให้เรามีความรู้เพื่อที่จะไปตัดเย็บได้ ปีสุดท้ายก็เลยจะเป็นปีที่ทุ่มไปกับการทำ thesis มากกว่า สามเทอมเนาะ เทอมที่หนึ่งเลยเนี่ยก็จะเป็นเทอมที่ทุกคนได้ออกแบบความคิดของตัวเองละ รอบนี้อาจารย์ไม่ให้หัวข้ออะไรทั้งนั้นแบบเธอคิดของเธอได้เลยฟรีสไตล์อาจารย์มีหน้าที่แค่บอกว่ามันผ่านหรือว่ามันไม่ผ่านอะไรเงี้ย แล้วเขาก็จะแข่งกันออกแบบค่ะ ก็เราก็จะทำเสื้อออกมาสามชุดอะไรเงี้ยแล้วอาจารย์ก็จะเลือกเพื่อเข้าไปอยู่เทอมสอง เทอมสองเนี่ยเขาจะแบ่งเลยว่านักเรียนที่ถูกเลือกเนี่ยก็คือจะถูกเลือกไปเดินแฟชั่นโชว์ของโรงเรียน เพราะว่าโรงเรียนแพรเนี่ยเขามี เออนักเรียนอยู่ประมาณสองร้อยคนอะเยอะมากอะสิบเอ็ดห้องได้ค่ะ ตอนแรกสิบสองห้องห้องละยี่สิบคน ก็เหลือสิบเอ็ดห้องตอนประมาณปีสาม เขาก็จะเอาไปแค่สี่สิบคนในเทอมสองเข้าห้องแฟชั่นโชว์ คนที่เหลือก็จะได้เรียนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมได้ทำอีกคอลเลกชันหนึ่งขึ้นมาเป็น portfolio ใหญ่ แต่พวกเราเองตัวแพรเข้าไปในคลาสแฟชั่นโชว์เนี่ยก็ ทำชุดที่เหลือเพื่อไปเดินโชว์แทน อันนี้ก็ทุ่มทุนทำโปรเจกต์ตัวเองอย่างเดียวเลยค่ะ ก็จะเย็บเย็บนู่นเย็บนั่น คือจ้างช่างได้ แต่ด้วยความที่ หนึ่งเทอมมันแค่แบบแปดสัปดาห์ มันสั้นเหมือนกันอะไรเงี้ย เราก็เลย เราก็เลยต้องแบบเร่งทำงานนู่นนี่นั่นนิดนึง เออแล้วอย่างนักเรียนที่อยู่ในคลาสแฟชั่นโชว์เราก็จะได้ถ่าย shooting เนี่ยได้เอาชุดไป co กับเด็กแฟชั่น styling ถ่าย shooting ออกมา แล้วที่เหลือก็คือเป็นการ styling เตรียมชุดอย่างเดียวปีสุดท้ายนั่งทำ thesis นะคะคิดว่าคงเหมือนเด็กแฟชั่นทั่วๆไป รวมๆแล้วอ๋ออีกอย่างที่ลืมพูดก็คือเราต้องเขียนรายงานด้วยเป็นเหมือนแบบ รายงานวิเคราะห์ว่าทำไมเราถึงเลือกออกแบบเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรเงี้ยเพื่อให้เราเข้าใจในธีมที่เรามาทำได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น อย่างปีแพรเลือกแบบเป็นแบบเป็นธีม creepy cute อะค่ะ คือแบบเป็นอะไรที่ ที่ไม่น่ารักอะไรเงี้ย เป็นธีมที่แบบไม่น่ารัก แต่ว่าทำออกมาให้มันดูน่ารัก ให้มันดูหวานพาสเทลอะไรเงี้ย เราก็ต้องไปหาศิลปินที่เขาทำงานแนวนี้แล้วเอามาวิเคราะห์ หรือว่าแบรนด์แฟชั่นที่เคยทำอะไรแบบนี้มาให้อาจารย์ดู เขียนไปประมาณ จริงๆถือว่าไม่โหดมากนะถ้าเทียบกับคนไทยเนาะ เขียนประมาณ สี่ห้าพันคำอะค่ะ เพียงแต่ว่าตอนนั้นเขียนอิตาเลียนมันก็เลยกินพลังงานเยอะมากเลย ก็สามปีที่ไปเรียนมาถ้าสรุปให้คร่าวๆก็มีประมาณนี้ก็คือหนึ่งก็คือวิชาวาดรูปก็คือวาดรูปหุ่นวาดรูปเสื้อผ้าออกมาแล้วก็วาดรูปแฟลตเนาะ สองก็คือทำคอลเลกชันหาตั้งแต่แรงบันดาลใจยังไงทำ mood board ออกมาเป็นเสื้อผ้ายังไงก็ก็ออกแบบเสื้อผ้านี่ก็คือวิชาคอลเลกชัน สามก็คือการทำ pattern กับตัดเย็บ สี่คือเรื่องประวัติศาสตร์ศิลปะประวัติศาสตร์แฟชั่นแล้วก็จริงๆก็เรียนถึงเรื่องแบบ art แฟชั่นที่เป็นแบบ contemporary ด้วยแล้วก็เรียนเรื่อง styling ด้วยห้าก็คือวิชาคอมพิวเตอร์เราก็ได้เรียนเอ่อ Illustrator แล้วก็ Photoshop จริงๆก็สอน InDesign ให้ด้วยในปีสุดท้ายเพื่อไปทำ port แต่ว่าก็ไม่ได้ลึกซึ้งขนาดนั้นเนาะ เออหกคือวิชา Marketing ที่เล่าไป แล้วก็สุดท้ายที่ต้อง mention ก็คือวิชาผ้า <laughs> ซึ่งแพรซึ่งแพรมาสอนต่อที่ไทยเพราะรู้สึกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจ คร่าวๆก็เป็นเจ็ดเรื่องประมาณนี้ค่ะ ส่วนที่ไทยจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเร็วๆนี้แพรจะเอาน้องๆมาสัมภาษณ์แล้วไงก็ฝากติดตามด้วยละกัน ขอบคุณที่ฟังฉันเรียนแฟชั่นที่มิลานพอดแคสต์แล้วเราเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ